ข้าวซอยนี่เป็นของภาคเหนือเลยเหรอ
ใช่ ข้าวซอยของภาคเหนือ ภาคกลางคือสุดซอย
ไม่เอาละ
กินให้หมด เร็วทำให้ดู
พี่ฟ้าไม่ได้กลพี่ซันอะกล
ก้นอะไร
ในไลฟ์อะแล้วคนนั้นเขาก็คิดว่าฉันกล
ฉันก้นอะไร ฉันยังไม่ได้นอน
เมื่อวานตอนฉันไลฟ์แล้วฉันเผลอหลับ นี่คืออะไร
กูบอกโอเลี้ยงไง
มันมีผงอะ
ผงโอเลี้ยงไงคะ
ผงโอเลี้ยงอะไรงง อันนี้ food support จาก เชเอม ขอบคุณนะคะ เอามาให้กองเหรอ
ใช่ อร่อยป่ะเนี่ย
หวานอะ
หวานน้อยเหรอ
เป็นคนกินของหวานยากอะ
เดี๋ยวไปหาแก้วก่อน ไปหาแก้วก่อนแบบนึง
นี่ได้
อะไรอะสรุป โอเลี้ยงหรือจับเลี้ยง
เฉาก๊วย
เหรอ
ไม่หวานมาก แล้วใส่น้ำแข็งด้วยอร่อยพี่ฟ้าเป็นคนกินน้ำหวานยากมากใช่ป่ะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อนแป๊บนึง แต่น้ำแข็งในกองไม่มีต้องสั่ง
ต้องแบบหวานน้อยแบบหวานน้อยจริงๆอะ
ต้องสั่งน้ำแข็ง
เฉาก๊วยบอกโอเลี้ยง
พูดผิดได้ไหม
กินมะนาวดีกว่า แอดมินทำมาให้ ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนกันวันนี้ เขาเล่นสงกรานต์กันกี่วันอะ
13 ถึง 17
17เลยเหรอ
ใช่
วันนี้เราจะพักนะ
อย่าเรียกว่าเรา เธอ พัก
เธอจะไปไหน
ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยน
ไม่ให้ไป ฉันกลัว แล้ววันไหลอะ
ขอบคุณมากนะ พี่ฟ้าเมื่อเราบอกว่า เราไม่มีของสำหรับไลฟ์ มีใครมีเท่านี้บ้าง ในไลฟ์มีไหม
มันเปรี้ยว แต่มันเป็นการเติมวิตามินอะ อยากเห็นลุคนางพญาวันนี้ไง
พี่ฟ้าให้หนูโทรบอกพี่ท็อปไว้ป่ะว่าถ้าเสร็จแล้วให้โทรมาหาเรา แล้วเราก็เดินออกไป
มีขนมนะ มันมีขนมนะ ปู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 ไทยอร่อยขึ้นใจ
พี่ท็อปถ้าเสร็จแล้วบอกหนูนะเดี๋ยวหนูเดินออกไป นี่ครับ
เด็กไทยทุกคน ขอบคุณนะคะ แจกสูตร
ฮัลโหลฮะ
พี่ฟ้าจะแจกสูตร ฟังไว้นะ
ที่ไหนอ่ะ ใช่
ปูไทย
โอเคเดี๋ยวหนูเดินออกไปแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ปูไทย ปูไทย
ให้เดี๋ยว ครูให้เลือก
ฮะให้
เอาอันไหน
โรยใส่มะนาว
อันนี้ต้องคืนปะ
เดี๋ยวคืนฮะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปนะครับพี่
อืม
เอาสีเงินไหม
อืม ปูไทยโรยมะนาว เฮ้ย ไม่ธรรมดา
อย่าหากินซั่วเดี๋ยวมันก็ท้องเสีย เดี๋ยวหนูคืนเดินออกไปคืนก็ได้พี่
พี่ตามไปคืนเหรอ
เออไปพร้อมกัน
อืม
เราก็ลุกไปด้วย
เอาสีเงินดีกว่าเพราะว่า สีทองมันดู
อุ้ย
5 4 3 2 1เกินไป
อร่อย
หรือเอาสีทองดีอะ
อร่อยอ่ะ ทุกคนต้องลองนะ ปูไทย บีบ บีบนะ อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นเดียวชิ้นเดียว มะนาว เรามีหนมนะ หนมเยอะ อะไรอ่ะ
สร้อย แต่ไม่ได้ใส่ใส่อันนู้น
ลองเอามาให้เลือกหลายๆอันนะ
มันมีแค่นี้ ไม่ต้องเลือกเลือกแล้ว
เก็บเลยก็ได้นะ เก็บเถอะ
ไม่ต้องเลือกหนูเลือกมาแล้ว
กินด้วยได้ไหม ได้มาสิ ชาวฟิลิปปินส์รักคุณ love you too guys ฟิลิปปินส์ Mabuhay วันนี้ EP 7 on แล้วนะคะ Show Me Love ทางช่อง Gland TV ใครยังไม่ได้สมัคร member ไปสมัครนะ พี่ฟ้าไปแล้ว